ครับผม
อ่ะพร้อมนะคะไปแล้วนะอ่ะ วันนี้สมที่สุดการรอคอยแล้วเป็นไงบ้างคะตื่นเต้นไหม
ในที่สุดก็ถึงเวลานี้ครับผมก็
อืม
โหกว่าจะจบนิ่งเฮียเนาะเราก็มีการเขียนเรื่องนี้มาแล้วก็3 ปีแล้ว ที่ทุกคนรอเราก็รอเหมือนกัน ก็อยากให้ผลงานชิ้นนี้ออกมาแบบว่าสมบูรณ์แบบที่สุดครับผมเราก็ มาแล้วทุกคนเราก็จะดูกันอย่างสนุกสนานติชมได้เสมอนะครับผม enjoy กับการดูแล้วก็อยาก คนอินกับทุกบทบาทไม่ว่าจะตัวคณินชารันเองหรือว่าตัวนักแสดงท่านอื่นอะไรเงี้ยผมว่ามันมีความแบบ imagine ที่แบบน่าจินตนาการที่แบบว่ามีความน่าเชื่อถือในแบบ ประเทศเอมารีที่มันแบบว่าดูมีแบบแฟนตาซีอ่ะ
อืม
ลุ้นไหมคะ ลุ้นไหมอ่ะเพราะว่ามันเหมือนเรารอคอยมา3
มากครับ
ปีแล้วเนี่ย
อ๋อดูว่าในเรื่อง <laughs>
ในเรื่องก็รู้เราก็ลุ้นในเรื่องเนื้อเรื่องก็ลุ้น
นึกว่าในเรื่องลุ้นอะไรเงี้ยในเรื่อง
หมายถึงว่าเรารอคอยเรื่องนี้มา3 ปีแล้วเนี่ยคือมันกำลังจะได้ชมพร้อมกันแล้ว
ใช่ตื่นเต้นผมอยากเห็นการแสดงตัวเองด้วยแล้วก็
ใช่
อยากเห็นว่าทุกคนจะแบบชอบขนาดไหนเพราะว่าเราก็ตั้งใจเต็มที่มากๆซึ่งพอเป็นอะไรที่เราตั้งใจเต็มที่มากๆอย่างเงี้ยพอได้อ่าน
<laughs> ใช่
feedback แล้วถ้ามันออกมาดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบใจฟูมาก
สนุก
แล้วก็คิดแต่คิดว่าทุกคนน่ะชอบแน่นอนเพราะว่าเนื้อเรื่องแบบ มันน่าติดตาม
เออ
ถ้าในส่วนของตัวเองอะนิวชอบไหมเท่าที่ถ่ายทำมาเลย
ส่วนตัวเราอยากเล่น แนวนี้เนาะเราก็บอกพี่ออฟเราก็ขายพล็อตเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เป็นเรื่องนี้มาส่วนตัวเราชอบมากเลยฮะก็รู้สึก สนุกครับผมสนุกแล้วก็ชอบมากๆในตัวของ character ชลันเองแล้วก็การแสดงหรือว่าความท้าทายอะไรใหม่ๆที่ผมยังแบบต้องฝึก skill เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามอยากให้ทุกคนติดตาม ติชมได้เสมอคอมเมนต์ได้ เขาเรียกว่า นั่นแหละติชมได้เสมอ
อืม
คือเราอยากเป็นองครักษ์อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> อยากลองเล่นองครักษ์ดูครับผมแล้วก็เรารู้สึกว่ามันห้ำหั่นด้วยตระกูลอยู่แล้วมันมีความเฉือนอะไรกันแบบหลายอย่างและมีความแบบ conflict หลายๆอย่างในเรื่องอะไรเงี้ยครับผมอาจจะหักมุมก็ได้
พูดถึงการแสดง3 ปีที่ผ่านมาเราแวะไปทำอย่างอื่นกันเยอะเลยทั้งสองคน
ใช
พอกลับมาอีกรอบ่นึงมันต้องปรับหุ่นเยอะไหม
อืมจริงๆระหว่าง3ปีที่ผ่านมาเราก็มีแวบๆไปเล่น ข้างนอกมาบ้างไปเล่นอันนู้นอันนี้มาบ้างครับก็ทำให้แบบโอเคไม่ได้ห่างหายจากการแสดงไปเลยนะแต่ว่าการกลับมากับ project เนี้ย มันยิ่งกว่าทุก project ที่เคยเล่นมาเลย ว่ามัน การเราก็ไม่เคยเป็นเจ้าชายเนาะเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้เล่นเป็นเจ้าชายด้วยซึ่งการเป็นเจ้าชายมันไม่ง่ายเลย หลายๆคนอาจจะคิดว่าชีวิตในวังสุขแสนสุขสบาย เรามาเป็นเจ้าชายดูแล้วจะรู้ว่ามันไม่ง่ายครับแล้วก็เราไม่ได้เล่นเป็นแค่เจ้าชายอย่างเดียวด้วยเราต้องเล่นเป็น
อืม
London Boy ซึ่ง
<laughs>
การเป็น London Boy ก็ไม่ง่ายเหมือนกัน
London Boy
เพราะ ทุกคนน่าจะจินตนาการภาพออกว่า บุคลิกของ Lemon Boy ไม่เหมือนนุนิว <chuckles>
เออ
เลยครับ ซึ่งเราก็ต้อง ขัดสนิม แล้วก็เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างพอสมควรเลย
เมื่อกี้รู้ว่าอยากชมการแสดงตัวเอง
ครับ
ทำไมถึงรู้สึกว่าแบบเรื่องนี้เราแบบอยากที่จะ
อยาก มัน แค่อยากเห็นว่าตัวเอง เข้าถึงตัวละครได้มากขนาดไหน แล้วก็อยากเห็นว่าตัวเองเล่นเป็นยังไงด้วยครับ แบบไม่ใช่ว่า เล่นไปแล้วก็ให้มันจบ ๆ คืออยากเห็น
ใช่
เพราะว่าเวลาดูอะก็จะ ดูด้วยว่าจริง ๆ แล้วมันอาจจะมีแบบตรงนี้ ยังรู้สึกว่ายังไม่ดีพอ แล้วก็ติ๊กไว้ แล้วก็ โอเค ครั้งหน้าถ้าเรามีโอกาสได้แสดงอีก เราก็จะเอาตรงเนี้ย มันเหมือนกับปรับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ใช่
พัฒนาไปเรื่อยๆ
พี่ซีบ้างล่ะ
อ๋อด้วยแน่นอนครับผมหงุดหงิดเลยเวลาแบบ ซีนนี้ทำไมไม่เล่นอย่างนี้ตั้งแต่แรกแต่ตอนนั้นเราก็ flashback ไปเราก็รู้สึกว่าตอนนั้นอะเราเข้าใจแล้วก็ทำเต็มที่นะตรงนั้นแล้วในแต่ละซีนอะไรเงี้ยแต่พอดูบ่อยๆเราจะแบบ เฮ้ยน่าอยากเล่นแบบนี้จังมันจะมีเกิดไอเดียแต่ณตอนนั้นมันมีหลายสถานการณ์หลายความกดดันอะไรเงี้ยหลายอย่างอะไรเงี้ยครับผม
แสดงว่าเรื่องนี้มันฝึก ทักษะฝีมือการแสดงเราทั้ง มากเหมือนกัน
เรื่องนี้มากไหมผมว่า มากครับมาก แต่ก็ยังมีสิ่งที่พอมี skill อยู่บ้างก็มาปรับใช้อะไรเงี้ยครับผม
เรียกได้ว่า3 ปีที่ผ่านมาเราเติบโตเส้นทางนี้ ใช้คำว่าแบบเติบโตแบบ สุดหรือยังสำหรับชีวิตนักแสดงของเรา
โอ้
<chuckles> ยังไม่สุดนะครับ
ยัง <chuckles>
ถ้าสุดแล้วก็จะเร็วเกินไป เพราะว่าผู้ใหญ่บางท่านอยู่ในวงการมาแบบหลายสิบปีเลย ผมเพิ่งอยู่มาไม่กี่ปีเอง แล้วก็เพิ่งเล่นไปไม่กี่เรื่องด้วยถ้านี่สุดแล้วก็
อืม ผมคิดว่า
ยังครับ
เออ
ยังไปได้อีก ยังคิดว่าอยาก ไปอีก
ไปอีกเยอะ
เยอะๆเลย
เพราะอย่างในเรื่องนี้ก็มี พี่นักแสดงที่แบบโอ้
รุ่นใหญ่
โอ้ happy มากผมอะตื่นเต้นกับการได้แบบแสดงกับคนใหม่ๆยิ่งเป็นแบบรุ่นแบบ
ใช่
รุ่น จะพูดว่ารุ่นพ่อ <chuckles> รุ่นผู้ใหญ่รุ่นผู้ใหญ่ครับผมก็ได้เข้ากับอาหนิงแบบโอ้ยหลายคนน่ะ ต้อมอาต้อมอะไรเงี้ยโอ้หลายคนมากครับผมก็รู้สึกสนุกแล้วก็เกรงนะตอนแรกเราเกรงมากๆทุกครั้งที่เราเจอนักแสดงใหม่ไม่ว่าจะเป็นใครอะเราเกรงมากแต่เรารู้สึกว่าเราได้ skill อะไรจากเขามาเหมือนกันอะไรเงี้ยผมแล้วก็ชอบเสวนาคุยแบบหลังบ้านอะไรเหมือนคุยนอกเรื่องอะ เออสนุกดีฮะสนุกดี
ไม่มีปัญหาเจนแก๊ปเลยเนาะ
แลกเปลี่ยนความคิด อ๋อผม เหมือนไปอยู่แก๊ปเขาเลยฮะตอนนี้
เอ้าอยู่ย้ายแก๊ปเลยเหรอพี่ย้ายไปอยู่แก๊ปเลยเหรอ
ผมย้ายไปแก๊ปเขาเลยฮะ ไปหาคุณพ่อกันหมดเลย
นิดหนึ่ง
เออ
สนุกดี
เรียกได้ว่า กองนี้ happy ทุกอย่าง
happy ทุกอย่างจริงๆบรรยากาศโดยรวม happy ครับแต่ว่ามันก็จะมี
ใช่
เครียดบ้างกดดันบ้างเพราะว่ามันก็ไม่ใช่จะถ่ายราบรื่นกันทุกคิวแล้วก็ บางที สภาพฟ้าฝนก็ไม่เป็นใจหรือบางทีแบบมีปัญหา ก็มีปัญหาเหมือนกันครับ นั่นแหละมันถ่ายยากอะเนาะแล้วก็วันหนึ่งบางทีก็ถ่ายไม่กี่ซีนเองใช่แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าวันนั้นถ่าย outdoor วางไว้ถ่าย outdoor แล้วฝนตก มันก็จะล่าช้าล่าช้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ก็ปรับเปลี่ยนตามหน้างาน
จริงๆ ใช่จริงๆพี่เขาเช็กสภาพอากาศตลอดแหละครับแต่บางทีอยู่ดีๆมาจากไหนไม่รู้อย่างเงี้ย ก็มีปัญหาหลายอย่าง
ใช่ คิวนักแสดงเยอะด้วยจริงๆบอกเลยว่าเรื่องนี้ต้องขอบคุณทีมงานเบื้องหลังทุกคนนะครับ production คือเก่งมากเอาจริงเรารู้สึกว่าทีมในกองเนี่ย เหมือนเป็นเพื่อนพี่น้องกันอ่ะอาจจะคิวมัน ยาวด้วย50กว่าคิวแล้วเงี้ยแล้วก็คุยกันแบบเป็นกันเองสนุกแล้วแบบอยากจะชมแบบว่าแต่ละฝ่ายช่วยกันช่วยเหลือกันดีมากฮะแต่เราก็รู้นะว่าเขามีปัญหาแต่ ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบว่า มันเขาเรียกว่าการจะทำผลงานชิ้นหนึ่งแบบยิ่งใหญ่อะมันมีปัญหาหลากหลายทางเนาะแต่อย่างน้อยเราต้องจับมือเดินไปด้วยกันแล้วก็ทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดแล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ออกมาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องนี้ OST เยอะเหมือนกันที่เขาบอกน้องว่าแบบ
อ๋อก็
เพลงเยอะ
เยอะอยู่แล้วครับแต่ว่าผมจะได้ร้องกี่เพลงก็
เออ
ยังไม่แน่ใจ
อ่ะเพราะว่าเปิดตัวเมื่อกี้ไปแล้วหนึ่งเพลง
เปิดตัวไปแล้ว1ครับแต่ว่าหลังจากนี้เดี๋ยวก็คงมีอีกแล้วก็ไม่ได้มีแค่ของผมด้วยมีของนัก
เออ
ใช่
ร้องท่านอื่นๆด้วยซึ่ง
เออ
ตั้งตารอเหมือนกันเลยตื่นเต้นมากแล้วก็
นักร้องข้าง
อ้าวหนูยังไม่รู้เหรอ
แต่ฮะ รู้แล้ว
ๆมีนักร้องข้างๆไหม
มีครับผมว่ามีขอสักเพลงแล้วกัน
เออ มีคู่ไหม
ขอเพลงคู่แล้วกัน
คู่คิดว่าก็อาจจะก็คงมีแหละครับ
ก็อาจจะมี
นิ่งเฮียยังมีเลยแล้วทำไมข้ามฟ้าเราจะไม่มีล่ะ
เออ คือมันจะน้อยกว่านี้เฮียไม่ได้นะเพลงอ่ะ
องครักษ์ร้องเพลง
โอ้โฮ นิ่งเฮียนี่เกือบ
ก็ใช่ไง
นิ่งเฮียนี่เยอะมากเลยนะครับ
เพลงเยอะมาก
บอกว่าน้อยกว่าไม่ได้เลยนะ
แต่อันเนี้ยก็คิดว่าเยอะเหมือนกันเพราะว่า14 EP ด้วย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมตีว่าน่าจะ10อย่างต่ำ
ผมว่าถึง10อยู่แล้วแหละ
ต่ำสุดคือ8อะ
ถ้าไม่ถึงก็ไม่รู้ครับแต่ผมคิดว่าถึงอยู่แล้วแหละ
เดี๋ยวนะทำอัลบั้มได้เลยนะ
ถึง ใช่
คอนเสิร์ต
เออ
นิ่งเฮียก็ทำอัลบั้มได้เหมือนกันครับ
เดี๋ยวเราก็ต้องไปฝึกร้องเพลง
นิ่งเฮียก็ทำได้เหมือนกัน
ตอนนี้เราขึ้นแท่นเป็นแบบ
สามารถ
Soft Power แล้วนะทั้ง
เออ
เลยเหรอ
ซี-นุนิวเองแล้วก็ข้ามฟ้าเนี่ย เพราะว่ามันก็ได้ต่างประเทศแล้ว
โอ้โฮ
เรื่องอะไรฮะอ๋อ
ถูกไหม
เดี๋ยวจะ
หมายถึงว่า
ซอฟต์พาว
มีขาย
ซีรีส์
ต่างประเทศ
อืม
โอ้ยอยากมากฮะเพราะว่าผมเชื่อว่าคนต่างประเทศชอบนะแนวเนี้ยแบบว่าราชวงศ์ราชิงบัลลังก์อะไรอย่างเงี้ยถ้าทำถึงหรือว่า ใช้ภาษาหรือการแปลที่แบบเข้าใจอ่ะผมอะพยายามจะบอกแบบคนเบื้องหลังว่าอยากให้มีซับญี่ปุ่นเกาหลีอังกฤษอะไรที่มันแบบว่ามันอ่านแล้วแบบถึงเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่
เพราะว่าอ๋อ
แต่ส่วนใหญ่คนต่างชาติน่าจะ เขาดู inner กับท่าทาง ที่มันแบบ up มากขึ้นมั้งถ้าผมจำไม่ผิด นั่นแหละฮะตามนั้น หลายมุมมองมีหลายมุมมองฮะแล้วแต่คน
อ่ะ ฝากแฟนๆนิดนึงเพราะหลายคนคาดหวังกับซีรีส์เรื่องนี้มากแล้วรอคอยกันมานานเออ
คาดหวัง
มีอะไรจะบอกแฟนๆไหมคะที่สุดการรอคอยแล้ว
ใช่ ถึงวันที่ทุกคนรอคอยแล้วครับ รอคอยมานาน ก็ คิดว่าทุกคนก็จะได้อยู่กับสิ่งเนี้ยไปประมาณเป็นระยะเวลาประมาณ 3-4 เดือนเนาะช่วงที่ซีรีส์ on ก็อยากให้พวกเรา
อืม
อยากให้ทุกคนมีความสุขกับซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็รวมพลังแล้วก็เดินหน้าต่อไปด้วยกันครับฝากปั่นเทรนด้วย <chuckles> ฝากปั่น
เออ
ใช
เทรนทุก EP ด้วยครับอยากให้
่
หลายๆคนหรือว่าคนที่ไม่รู้จักซีรีส์เรื่องนี้ได้รู้จักเรื่องนี้อยากให้ทุกคนช่วยแชร์ต่อกันไปเยอะๆเลยแล้วจะ
ใช่
รู้สึกว่าเป็นบุญคุณมากเลยครับ
ใช่ครับผมก็อยากให้ทุกคนแบบว่ามีอารมณ์ไปกับเนื้อเรื่องฮะไม่ว่าคุณจะเศร้าก็เศร้าให้สุดลุ้นก็ลุ้นให้สุดมีความสุขก็มีความสุขให้สุดครับผมกับทุกอารมณ์ของในเรื่องนะครับผมก็ฝากด้วยฮะก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบเรื่องนี้นะฮะก็ฝากแชร์ต่อกันเยอะๆแล้วก็ติชมได้เสมอนะครับผมก็ฝากด้วยครับผมข้ามฟ้าเคียงเธอครับผม
EP แรกอยากได้สักกี่
ผมลืมแล้วเนี่ยว่า
เทเท่าไหร่ดีอะ
EP แรกมีอะไรบ้างอ่ะ
เรา ลองบอกตัวเลขแบบเผื่อขำๆอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวซนๆจัดให้เลย
เออ
ไม่ต่ำกว่าล้านก็พอแล้วครับ
2 ล้านได้ไหม
2 ล้าน
ก็ต้องล้าน
2 ล้าน2ล้านมี2ล้านมี
คือ
ใครดูจบแล้วก็เปิดคอมทิ้งไว้เปิดรันไปได้ไหม
เซอร์ไพรส์ไหม
เออ
ไม่กล้าขอเยอะเกรงใจแต่ว่าถ้าได้สัก2 ล้านก็ดีครับ
เออ
3 ล้านไหมหนู
สอง
3เลยเหรอเยอะไปไหมอ่ะแต่ถ้าได้ก็จะดีใจมากกว่าเดิม
<laughs>
คือแบบว่าถ้า2 ล้าน3 ล้านมันจะมีอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยไหมอ่ะ
มันจะมีเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน <chuckles>
เราไปคิดก่อนยังคิดไม่ออกตอนนี้
เอาไปคิดก่อนไปคิดก่อนครับ
เดี๋ยวรอดูกันวันที่3นะคะ
อ่ะถ้าสองก็เต้นเบบี้ทีกับหนูก็ได้อ่ะ
เออ
แล้วลำบากหนูต้องเต้นใหม่อีกรอบเหรอหนูยังไม่ได้ตกลงเลย
แต่หนูต้องสอนเฮียนะ
พูดแล้วนะ2 ล้านEP แรกใช่ไหมคะวันที่ 3 ใช่ไหม
บอกไปแล้วบอกเอ็กไปแล้ว
เบบี้ทีนะคะรอ้ดูเลย
ก็ได ก็ได้
มันก็ต้องได้แล้วแหละหนูเขาไลฟ์สด
ต้องเต้นลายหนูนะถ้าเฮียจะเต้นกับหนูอ่ะ
ตัวละคร ตัวละครคือตัวละครนะฮะเราก็คือเรา
เออ
<laughs> ได้ดิ
ไหนซ้อม ซ้อมซ้อมซ้อมนิดนึงก็
ไหนไหนไหนไล่หนูเหรอ
เฮ้ยพี่
เออยังไม่ถึงไม่ถึงเดี๋ยวเขาไม่นี่ยังไม่ถึงเรายังไม่ถึง2 ล้าน
เออเดี๋ยววันที่3วันที่3
อัน ก็ได้ก็ได้ครับก็ได้ก็ได้ก็ได้
เออ
อันนี้คือหนูไม่อยากเต้น
เก็บ
หรือ
ไม่ได้ไม่อยากเต้นไม่ค่อยอยากเต้น เลย
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
<chuckles>
<laughs> ไม่ค่อยอยากเต้นเท่าไหร่
ไม่อยากเต้น
คือไอ้นี่ก่อน
อุ่นเครื่องก่อน
ถ่ายรูปนะคะพี่ๆจบแล้ว
ถ่ายรูปครับ อ่ะกล้องครับ
เอาเลยค่ะ
ติดแขนเสื้อ
อืม แน่นน่ะ มันแน่น <chuckles>
แน่น
อ๋อมัน